สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนในเรื่องของ 7 เทคนิคการบริการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะคะ แน่นอนว่านักธุรกิจทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ ต่างต้องหาคำตอบว่าเราจะทำอย่างไรให้ลูกค้าประทับใจจนต้องกลับมาใช้บริการของเราอีกครั้งนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกดี แม้ว่าสินค้าหรือว่าการบริการนั้นยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้แบบ 100% แต่จากการทำแบบประเมินเกือบ 70-80% นะคะ ต่างก็เทคะแนนให้กับความประทับใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ตามมาก็คือลูกค้าหรือผู้ใช้บริการนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากกลับมาอุดหนุน อยากกลับมาใช้บริการด้วยความเต็มใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำถามต่อไปว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของสินค้านั้นๆเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้ลูกค้า กลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวใจหลักสำคัญของการชนะใจลูกค้านะคะ นอกจากมีสินค้าที่ดีแล้วเนี่ย การบริการก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญ การที่เราหรือว่าพนักงานของเราเนี่ย มีจิตใจที่รักในการบริการนะคะ หรือว่า Service Mind การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า แล้วก็ทำให้ลูกค้ามีโอกาสที่จะกลับมาซื้อสินค้าของเราอีกครั้งเนี่ย หรือว่าใช้บริการธุรกิจของเราอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้ไม่ยากนะคะ แต่การจะสร้างความประทับใจด้านการบริการนั้นเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใน 85% นะคะ ผู้รับบริการอยากให้ตัวเองได้รับการบริการที่ดีนะ ค่ะ ทีนี้ก็มาดู 7 เทคนิคการบริการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะคะ ข้อ 1 นะคะ Service Mind นะคะ สำคัญที่สุด หากต้องการสร้างความประทับใจด้านการบริการนะคะ นักเรียน เราก็ต้องสร้าง Service Mind หรือว่าการมีจิตใจที่รักในการบริการเนี่ย ให้กับพนักงานของท่านทุกครั้งนะคะ สิ่งที่สำคัญเนี่ย ควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง หากเราขาด Service Mind ไปแล้วนั้นเนี่ย คงยากนะคะ ที่เราจะมัดใจลูกค้าได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลูกค้าเหล่านั้นให้เป็นลูกค้าประจำของเราได้นะคะ ซึ่งการที่มี Service Mind นั้นเนี่ย จะหมายถึงตั้งแต่การต้อนรับลูกค้าตั้งแต่ก้าวสู่ ประตูร้านของเราเลยนะคะ เราต้องนอบน้อม ยินดีให้บริการ พูดจาไพเราะ พร้อมช่วยเหลือทุกเมื่อนะคะ เมื่อลูกค้ามีคำถามเกี่ยวกับสินค้าของเรา 2 ให้เกียรติลูกค้านะคะ บทสนทนาที่เราพูดคุยกับลูกค้าเนี่ย เราต้องให้เกียรติลูกค้าทุกครั้งนะคะ เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศแล้วก็ความประทับใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งการที่เราให้เกียรติลูกค้าในที่นี้เนี่ย อาจจะเป็นการเรียกชื่อลูกค้าก็ได้ อย่างเช่น สวัสดีค่ะคุณพลอย สวัสดีค่ะคุณ ไมเคิลซึ่งหากเราไม่ทราบชื่อลูกค้าเนี่ยเราก็ควรใช้เป็นสวัสดีค่ะคุณลูกค้าหรือสวัสดีค่ะคุณพี่ หากใช้น้ำเสียงที่นอบน้อมให้เกียรติและกล่าวขอบคุณหรือกล่าวยินดีให้บริการทุกครั้งนะคะหลังจากการที่เราจบบทสนทนากันไปแล้วนะคะ 3นะคะรู้จักและเข้าใจลูกค้านะคะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะไม่แพ้ในเรื่องของ Service Mind เลยนั่นคือเราต้องรู้จักแล้วก็เข้าใจลูกค้านะคะซึ่งหมายความว่าการที่เราเข้าใจลูกค้าเราจะต้องรู้ว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรกำลังมองหาสินค้าอะไรหรือว่ากำลังเจอปัญหาอะไรนะคะเพื่อที่ว่าเราจะสามารถแนะนำสินค้าหรือว่าบริการของเราได้อย่างตรงจุดนะคะไม่พยายามที่จะขายสินค้าหรือว่า บริการใดๆจนลูกค้าเขาเกิดความรำคาญหรือว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการ สิ่งที่ลูกค้า ปรารถนาที่จะอยากทราบนะคะเพราะว่าอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับลูกค้าได้เนาะ หรือแม้กระทั่งต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าลูกค้าเนี่ย อาจจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะคือ1ลูกค้าที่ต้องการให้เราคอยแนะนำช่วยเหลือตลอดเวลาอยู่ภายในร้านเราก็ต้องคอยดูแลเขาแล้วก็2ลูกค้าประเภทที่ต้องการเลือกสินค้าด้วยตัวเองไม่ต้องการให้ใครมายืนตามหรือว่าคอยดูแลเราแบบใกล้ชิดขนาดนั้นนะคะ ค่ะข้อ4นะคะเชี่ยวชาญในสินค้าหรือบริการของเราเองนะคะหากเราเดินห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้ออะไรบางอย่างแล้วก็เจอพนักงานที่เชี่ยวชาญ ในสินค้านั้นๆที่เรากำลังมองหาอยู่เนี่ยสามารถตอบคำถามเราได้สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องหรือว่าคลายข้อสงสัยของเราได้ทั้งหมดเราก็จะรู้สึกว่าเราประทับใจในตัวพนักงานคนนั้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าได้ไม่ยากนะคะ หรือ อย่างเช่นนะคะ หากเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเช่นธุรกิจร้านกาแฟ ร้านอาหารหรือว่า เจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามนะคะหรือพนักงานเนี่ยเราก็ควรจะทราบนะคะว่าอาหารหรือว่าเครื่องดื่มแต่ละชนิดเนี่ยมีรสชาติแบบไหนมีส่วนประกอบอะไรบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถแนะนำกับลูกค้าได้อย่างแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ข้อ5นะคะเต็มใจช่วยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้นะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างเช่นลูกค้าได้อาหารผิด หรือว่าอาหารเนี่ยมีปัญหาสินค้ามีปัญหาพนักงานทุกคนเนี่ยรวมถึงเจ้าของธุรกิจเนี่ยควรที่จะเต็มใจช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขให้กับปัญหา ที่เกิดขึ้นได้นะคะพร้อมกล่าวคำขอโทษเพื่อลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับลูกค้าได้นะคะ ข้อ 6 นะคะ สร้างความประทับใจในครั้งต่อไปที่มาใช้บริการนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย โดยมนุษย์เราทุกคนนะคะ เราจะรู้สึกดีหากได้รับการเซอร์ไพรส์จากใครบางคนหรือว่าในโลกธุรกิจเนี่ยเช่นกัน เพียงแค่ว่าเราจำชื่อลูกค้าหรือว่าเมนูโปรดของลูกค้าได้นะคะ ลูกค้าก็จะแบบประทับใจในสิ่งที่เราบริการให้กับลูกค้าได้ เมื่อลูกค้าเกิดความประทับใจแล้วเนี่ย ก็ไม่ยากเลยที่คนเหล่านี้จะสามารถกลับมาใช้บริการซ้ำหรือว่า กลับมาใช้บริการใน ซื้อของซ้ำของคุณได้นะคะ ข้อ 7 นะคะ ใช้เทคโนโลยีเพื่อทันสมัยในการบริการนะคะ ในปัจจุบันเนาะเราหมดยุคที่ธุรกิจต่างๆจะใช้บัตรสะสมแต้มแล้วนะคะ จากกระดาษนะคะ ซึ่งการใช้บัตรสะสมแต้มจากกระดาษเนี่ยเราก็ ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาแล้วเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนมาใช้ระบบสะสมแต้มแบบระบบบัตรสมาชิกก็ได้นะคะ อย่างเช่นในระบบบัตรสมาชิกแบบ Royal Program แบบดิจิทัลก็ได้ หรือว่าบางธุรกิจนะคะ นักเรียนเราก็ลูกค้าเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีการจองคิวนัดหมายบริการเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะใช้ระบบ Booking บนเว็บไซต์ก็ได้ ให้ลูกค้าสามารถจองคิวเช็ควันเวลาที่ต้องการได้ง่ายด้วยตนเองทุกเมื่อเมื่อต้องการนะคะ การให้บริการขอให้คุณคิดเสมอทุกครั้งว่าลูกค้ามาเพื่อมอบโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถในการทำงาน นะคะ ทีนี้ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ 7 เทคนิคการบริการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 Service Mind นะคะสำคัญที่สุด ข้อ 2 ให้เกียรติลูกค้า ข้อ 3 รู้จักและเข้าใจลูกค้า ข้อ 4 เชี่ยวชาญในสินค้าหรือบริการของเราเอง ข้อ 5 เต็มใจช่วยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้านะคะ ข้อ 6 สร้างความประทับใจในครั้งต่อไปที่มาใช้บริการ ข้อ 7 ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการบริการ นะคะสำหรับ 7 ข้อนั้นนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะว่าการที่เราจะเป็นผู้ให้บริการแล้วเนี่ย เราจะมีการทบทวน 7 เทคนิคนี้อย่างไรนะคะ การให้บริการอย่างมีคุณภาพเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในโลกธุรกิจปัจจุบันนะคะ นอกจากจะทำให้ลูกค้าเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังสามารถสร้างการบอกต่อหรือว่าใช้คำว่า word of mouth ก็ได้นะคะ ได้แบบฟรีๆเลยนะคะ จากการที่ลูกค้าบอกต่อนะคะ ยิ่งธุรกิจของเราเนี่ยมีลูกค้าประจำที่เยอะขึ้นแค่ไหน นั่นก็หมายความว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมีความมั่นคงและลูกค้าเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างรายได้ให้คุณถึง 80% เลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอบคุณ ความรู้ดีๆจากเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะคะ